สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Air Circuit Breaker ในรุ่น 3WL ของ Siemens ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท b.grimm Trading Corporation จำกัด ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าของ Siemens ครับ Siemens นะครับได้ผลิตและพัฒนา Air Circuit Breaker มานานมากกว่า 50 ปีครับ และปัจจุบันได้มีการพัฒนา Air Circuit Breaker ในรุ่น 3WL ที่มีขนาดกระทัดรัดและรองรับพิกัดกระแสไฟฟ้าได้สูงขึ้น และมีความสามารถในการสื่อสารที่แม่นยำครับ ทำให้ 3WL นะครับเป็นเบรกเกอร์ที่มีประสิทธิภาพและเทคโนโลยีที่สูงที่สุดทั้งในแง่การป้องกันระบบไฟฟ้า และระบบการสื่อสารครับ 3WL นะครับจึงสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบครับ Air Circuit Breaker ในรุ่น 3WL นะครับเป็นเบรกเกอร์ที่ได้รับรองมาตรฐาน IEC 60947-2 ครับ โดยจะมีผลิตแบบ 3 pole ที่จะป้องกันเพียงสายไลน์เพียงอย่างเดียว และแบบ 4 pole ที่จะป้องกันทั้งสายไลน์และสาย neutral ครับ เหมาะสำหรับระบบไฟฟ้าที่ต้องการความปลอดภัยสูงนะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้ทั้งแบบ Half Neutral และ Full Neutral ครับ สามารถรองรับพิกัดกระแสใช้งานตั้งแต่ 630 แอมแปร์ สูงสุดถึง 6,300 แอมแปร์ครับ และด้วยค่า Breaking Capacity ค่า ICU นะครับที่สูงสุดถึง 150 KA ที่แรงดันไฟฟ้า 690 โวลต์ครับ มีพิกัดการตัดกระแสลัดวงจรสูงสุดที่เบรกเกอร์สามารถทนได้ 100% ของค่า ICU ครับ โดยการติดตั้งนะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบ fix คือแบบติดตั้งเบรกเกอร์ยึดกับที่ และแบบติดตั้งแบบ draw out คือติดตั้งเบรกเกอร์บนรางเลื่อนครับ 3WL นะครับจะมาพร้อมกับความสามารถในการสื่อสารผ่านอุปกรณ์เสริมโมดูลครับ เพื่อตรวจวัดและควบคุมการสั่งการระยะไกลผ่านระบบสื่อสารครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน การตรวจสอบ และการวางแผนซ่อมบำรุงครับ นอกจากนี้ 3WL นะครับได้มีการออกแบบ Electronic Trip Unit ให้เลือกใช้งานถึง 5 แบบตามฟังก์ชันการส่งสัญญาณ และการวัดค่าพลังงานตลอดจนฟังก์ชันของการป้องกัน ซึ่งจะช่วยให้ Air Circuit Breaker ในรุ่น 3WL ตอบสนองความต้องการในการใช้งานของระบบไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ โมดูลกระแสที่ติดตั้งอยู่ใน ETU นะครับก็จะถูกออกแบบมาให้สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย ตามสภาพของโหลดที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ อุปกรณ์เสริม Motor Operating ใน Air Circuit Breaker นะครับ ก็ช่วยในการชาร์จสปริงอัตโนมัติครับ และยังสามารถส่งสัญญาณสถานะการทำงานของเบรกเกอร์ได้อย่างง่ายดายด้วยอุปกรณ์เสริม Auxiliary Alarm and Position Switch ครับ อุปกรณ์เสริม Shunt Release และ Under Voltage Release นะครับ ที่จะช่วยปลดวงจรจากคำสั่งผ่านระบบสื่อสารระยะไกล เมื่อแรงดันไฟฟ้าตกหรือมีความผิดปกติของระบบไฟฟ้า และสามารถเลือกหน่วงเวลาที่อุปกรณ์ Under Voltage ได้สูงสุดถึง 3.2 วินาทีครับ นอกจากนี้นะครับ 3WL ได้พัฒนาการสื่อสาร Air Circuit Breaker ผ่าน Communication Module Profibus Profinet Modbus TCP และ Modbus RTU ครับ โดยจะเชื่อมต่อกับโมดูล Input และ Output จากภายนอกครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานและการซ่อมบำรุงนะครับ 3WL ก็จะมีระบบล็อกป้องกันการทำงานของเบรกเกอร์โดยไม่ตั้งใจครับ และเมื่อซ่อมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะครับทำการปลดล็อกเบรกเกอร์ก็จะแสดงสถานะพร้อมทำงานครับ การติดตั้งเบรกเกอร์นะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบ fix คือการติดตั้งเบรกเกอร์ยึดกับที่ และติดตั้งแบบ draw out คือติดตั้งเบรกเกอร์บนรางเลื่อนครับ ซึ่งจะช่วยให้การถอดซ่อมบำรุงนะครับทำได้ง่าย โดยการหมุน draw out นะครับที่ออกแบบมาพิเศษที่ยึดติดกับตัวเบรกเกอร์ก็จะช่วยป้องกันการสูญหายของก้านหมุนครับ ด้วยความมุ่งมั่นวิจัยพัฒนาด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีระดับสูงของซีเมนส์นะครับทำให้ Air Circuit Breaker ในรุ่น 3WL เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ คุณภาพสูง มีความปลอดภัยในการป้องกันระบบไฟฟ้า และรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารในอนาคตได้ครับ Air Circuit Breaker ในรุ่น 3WL นะครับมีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง และมีความสามารถในการสื่อสารที่แม่นยำครับโดยมีขนาดตั้งแต่ 630 แอมแปร์สูงสุดถึง 6,300 แอมแปร์นะครับ โดยมีจำหน่ายด้วยกัน 3 ขนาดเฟรมครับ คือไซส์ 1 ไซส์ 2 และไซส์ 3 ครับ และทุกรุ่นนะครับก็จะมีการออกแบบในลักษณะเดียวกัน มีการทำงานและมีอุปกรณ์เสริมที่ครบครันเช่นเดียวกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าของซีเมนส์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายบริษัท b.grimm Trading Corporation จำกัด ได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .